สวัสดีค่ะ ราศีกุมหรือลัคนากุมคลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะ การอ่านไพ่นะคะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุมค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของ10เหรียญค่ะ ความมั่งคั่งมั่นคงนะ ข่าวดีในเรื่องของการเงิน เรื่องของทรัพย์มรดกส่วนแบ่งพินัยกรรมนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ความสุขในครอบครัวค่ะ ความสุขระดับ10นะคะ บางท่านอาจจะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น กลับไปบ้านเก่าบ้านเกิด ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ได้ด้วยค่ะ หรือบางท่านนะคะ ก็ชีวิตหน้าที่การงานช่วงนี้มีความมั่นคงมากมากขึ้น มีเรื่องของการสะพัดในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเพิ่งจะได้รับส่วนแบ่งเป็นเศรษฐีใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ได้ ส่วนแบ่งจากพินัยกรรมจากทรัพย์สินจากมรดกจากครอบครัวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็มีการขยับ สถานะนะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นไพ่พลังงานหลักที่ดีมากๆเลยนะคะ ข่าวดีในด้านของโอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ หน้าที่การงาน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ บางท่านอาจจะ อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการค่ะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีแพลนในเรื่องของการอยากจะโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน แต่ว่าดูเหมือนหลายๆอย่างอะค่ะ ก็ อาจจะติดขัดนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ในปากนี้แม่หมอมองว่าคุณกำลังได้รับโอกาสใหม่อะค่ะ ก็มีโอกาสที่ ไพ่ของหมายเลข10อะนะคะ แม่หมอมองว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ และความสมหวังอะนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่ติดขัดหยุดชะงักนะคะ คุณจะได้รับแสงสว่าง จะได้รับ ชัยชนะ แล้วก็โอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หรือว่าอะไรที่เหน็ดเหนื่อยก่อนหน้านี้ ดูเหมือนกับว่า คนรักเริ่มเห็นคุณค่า ผู้ใหญ่เห็นคุณค่า ผู้ใหญ่แบบเห็นถึงความสามารถและความพยายามของเราอะค่ะ เราก็เลยได้รับโอกาส ซึ่งเป็นโอกาสที่มันคู่ควรจริงๆนะคะ ความรักก็กำลังจะถูกเติมเต็มอะค่ะ อดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่ยังเหลืออีก เขาเรียกว่าอะไร ความดีของคนรักหรือว่าอะไรก็ตามที่ยังเหลืออยู่อะค่ะ อาจจะเป็น ความรู้สึกดีๆ การให้โอกาสนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเด็กๆ เกี่ยวกับลูกๆอย่างนี้ก็ได้ ก็คือ สิ่งที่มันพังไปแล้วล้มไปแล้ว ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ก็จริงอะค่ะ ก็ หันมาประคับประคองสิ่งที่มีอยู่เหลืออยู่ อย่าให้มันพังไปทั้งหมดนะคะ คุณกำลังจะได้รับการเยียวยารักษาค่ะ บางท่านช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานกันกลับไปบ้านเก่าบ้านเกิด อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวกับเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการแบบพยายามเยียวยาหัวใจของตัวเองอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะคะ จู่ๆทุกอย่างเหมือนมันมีพลังขึ้นมาจากวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มมีความหวังนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ คือกระแสสิ่งดีๆเข้ามา ในเจ้าชะตาเยอะมากเลย เรื่องของหัวใจนะคะ ดูเหมือน คนรักพยายามกลับเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณคิดมาก ฟุ้งซ่าน ไม่มีสมาธิในการจดจ่อหรือทำงานในสิ่งใดเลยนะคะ ความรักก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้ค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีกุมมีต่อราศีกุมบ้างนะคะ เขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่น่าเบื่อนะคะ ทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆ อยู่ที่ประจำเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนขยันมุ่งมั่นตั้งใจนะ จริงจังทำอะไรแล้วต้องประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งอาจจะน่าเบื่อสำหรับคนรอบข้าง เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้อย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงลูกค่ะ ถ้ามีลูกด้วยกันนะคะ ไม่งั้นเขาก็อาจจะแพลน คือตั้งใจอะค่ะ คิดถึงแล้วก็ทำเพื่ออนาคต ตัวเขาเองก็ไม่มีสมาธิในการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลนะ หรือไม่ก็ไม่มีเวลาให้กัน เขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขารู้ตัวว่าทำผิดนะคะ แล้วก็ยากที่จะได้รับโอกาส หลายๆอย่างทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แต่เขายังเชื่อใจค่ะ ว่าคุณยังรักเขา และเปลี่ยนใจให้โอกาสเขาอะค่ะ บางท่านนะคะ นอกจากไม่คุยกันแล้วเนี่ย จะมีเรื่องของการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้คนรักรู้สึกเหม่อลอยเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหลายๆอย่างอะค่ะ มันจะ ไปในทิศทางไหน จะได้รับโอกาสหรือไม่ แล้วมันจะดีขึ้นอย่างไรอะค่ะ ปักนี้นะคะ เขาจะยอมคุณมากขึ้นนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีกุมกับคนรักจะเป็นไงบ้างคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ เขารู้ค่ะว่าเขาทำให้คุณเสียใจ และคุณก็เปลี่ยนไป แบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ไม่ว่าการไปรู้ความจริง การจับผิด หรือการทำอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้เสียความรู้สึกแล้วเนี่ย มันกลับไปแก้ไขยากอะค่ะ คุณอาจจะไม่ยอมที่จะไม่ให้อภัยเขา ทั้งๆที่ในใจก็ยังรัก การฝืนพยายามที่แบบสุดโต่ง ฉันจะต้องไปจากตรงนี้ให้ได้ แต่ตัวเขาอะค่ะ ไม่ยอมในแบบที่เป็นของตัวเอง เขาบอกว่า เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปค่ะ โอกาสมันอาจจะยาก แต่เขาจะอดทนแล้วก็รอคอยค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ คนรักอาจจะ ทำตัวแปลกๆอะค่ะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ พยายามเข้ามาทุกวิถีทางเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีความลับปิดบังอยู่นะคะ ปักนี้อะค่ะ ความลับก็จะถูกเปิดเผยนั่นเอง และช่วงนี้ค่ะ ก็ระมัดระวังด้วยคนรักค่ะ ค่อนข้างที่จะนอกจากพยายามเข้ามาแล้วเนี่ย เขาอาจจะทำตัวเป็นสายลับเป็นนักสืบได้ด้วยนะคะ พยายามสืบส่องอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอย่างนี้ค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกุมด้วยนะคะ เขาต้องการเวลาค่ะ ต้องการโอกาส อยากกลับไปแก้ไข เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ไหม ซึ่งอาจจะถูกปฏิเสธมาตลอดแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเชื่อใจคุณค่ะ ว่าคุณจะ ยังรักเขา แล้วก็จะมอบโอกาสให้กับเขานั่นเอง เขารออยู่ตรงนี้ค่ะ รอคอยด้วยความอดทนเลยนะคะ ถ้าใครที่บล็อกคนรักหรือไม่พูดไม่คุยกับคนรักอะ เขาบอกว่าเลิกบล็อกได้แล้ว ปลดบล็อกฉันทีนะคะ แล้วก็คุยกับฉันได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกุมด้วยนะคะ รักแท้ที่ยืนยาวค่ะ เลือกด้วยหัวใจนะคะ หวนคืนสู่สุขภาพที่ดี การกลับมาครั้งนี้ค่ะ เป็นเพราะว่าเขารักคุณนะคะ กลับมาแล้วดีกว่าเดิมนะ ไพ่บอกว่า คุณมีเสน่ห์ค่ะ จงมั่นใจในตัวเอง บางท่านนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์และจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ข่าวดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลอง การแต่งงานได้ด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆ งานวันเกิดของเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอกับใครที่ไม่ใช่คู่ของเรา หรือว่าด้วยความบังเอิญไปเจอกับ คือเพื่อนๆอาจจะพยายามดึงให้คุณกับคนรักมาเจอกันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ความฝันกำลังจะถูกเติมเต็ม คืออย่าร้างเป็นรายบุคคลนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันมีเสน่ห์ฉันมั่นใจและฉันเลือกคนใหม่ได้ ก็อย่าร้างเป็นรายบุคคลค่ะนะคะ บางท่านนะมีโอกาสกลับมาแล้วมีโอกาสแต่งงานนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น ความฝันแล้วก็ชีวิตกำลังจะถูกเติมเต็ม ข่าวดีทั้งเรื่องของงานนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยค่ะใครที่แพลนของการตั้งครรภ์การมีบุตร มีโอกาสตั้งครรภ์และมีบุตรนะคะ ใครที่มีเรื่องของการเดินทางก็จะได้รับการเดินทางค่ะ ข้อความของคุณนะคะ สวรรค์จักรวาลได้รับแล้วค่ะ คุณกำลังได้รับพรนั้นนะคะ ลุกขึ้นยืนนะคะ ต่อสู้เพื่อตัวเอง เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อเด็กๆค่ะจงไปตามกระแสนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีกุมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกุมมาเริ่มต้นอัปเดตในโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ เป็น The Empress นะคะ ช่วงนี้กินดีอยู่ดีมีออร่าค่ะ อุดมสมบูรณ์น้ำหนักขึ้นนะคะ คุณมีคุณค่าและคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ คนรักที่ดีๆค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ มี ทรัพย์สมบัติอะค่ะ มีเสน่ห์เป็นสมบัติ แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ แต่ก็เบื่อค่ะ มีคนอยากคุย อยากพูด อยากทักนะคะ คนโสดอะค่ะ รู้เยอะเรียนมาแยะก็เหมือนยืนอยู่บนความเสี่ยงนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะค่ะ การเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป บางครั้งก็อาจจะเป็นผลดี แล้วก็อาจจะเป็นผลที่แย่ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจอะค่ะ ก็คือสุดโต่งเกินไป เชื่อมั่นในตัวเองเกินไป ก็ยืนอยู่บนความเสี่ยงนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจอะค่ะ คุณมีบทเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่รีบนะคะ ก็ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตเดินหน้ามากเลยค่ะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีข่าวดีค่ะ มีความโชคดีนะ มีการเดินทาง แล้วก็มีเรื่องของ ข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อค่ะ แล้วก็คนดีๆเข้ามาด้วย บางท่านอาจจะมีโอกาสที่คนเก่าๆกลับเข้ามาพูดคุยได้ด้วยนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกอะค่ะ แต่คุณเท่มากเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ บริหารทรัพย์แล้วก็บริหารเสน่ห์ แต่คนที่เข้ามาอาจจะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนะคะ คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่นะคะ มาดูกันข่าวครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ มีโอกาสทั้งเพื่อน ผู้ร่วมงาน รักทางไกล แล้วก็คนเก่าๆ หรือว่าความทรงจำเก่าๆอะค่ะ เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ มีโอกาสเป็นมังกรพฤษภกันค่ะ รักทางไกลอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็กุมเมถุนตุลค่ะ เข้ามาให้เลือก เข้ามาให้สับสนนะคะ แต่ให้ระมัดระวังไปตกหลุมรักกับ คนที่เขา ยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน บริหารเสน่ห์ไปก่อนค่ะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจอะค่ะ ทั้งเก่าและใหม่เลยค่ะ วนเวียนเข้ามา ดูเหมือนทุกสถานะเลยนะคะ คนโสดค่ะ เชื่อใน สัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ คนที่เข้ามาค่ะ อย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบัน แต่ก็อย่าเลือกใครเพราะว่าเรารู้สึกเหงาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการใครสักคนเข้ามาเติมเต็ม ช่วงนี้หวงแหนความโสดนะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้น ปล่อยให้อดีตผ่านไปค่ะ หลายๆอย่างกำลังจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเอง และคุณจะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น คนที่ใช่จะอยู่กับคุณค่ะ แต่คนไม่ใช่เขาจะออกไปนะคะ คนโสดคุณกำลังจะเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผล มีเป้าหมายที่ชัดเจน ส่วนคนที่จะเข้ามาเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะ มีความอบอุ่น แล้วก็ชัดเจนกับคุณด้วยเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่รีบนะคะ มีโอกาสเป็นทางไกลด้วยค่ะ ไปแบบช้าๆแต่มั่นคงนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกุมด้วยค่ะ คนโสดจะตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ย คุณจะเปรียบเทียบระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตเลย ไพ่บอกว่า อย่ายึดติดกับอดีต และกังวลกับอนาคต จนสูญเสียโอกาสที่อยู่ตรงหน้าอยู่กับปัจจุบัน อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง และอย่าเพิ่งตกหลุมรักมาก ไวมากจนเกินไป กักขังบริเวณความรู้สึกของตัวเองนิดนึงนะคะ มันไวเกินนะคะ ช่วงนี้มีข่าวดีเข้ามาเพราะฉะนั้นบริหารทรัพย์อย่างชาญฉลาดบรรลุจุดสมดุลของการใช้จ่ายนะคะ การเก็บออมหรือว่าช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในบางโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจนะคะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่ะ เปิดใจนะคะ แต่ไม่ต้องรีบอะค่ะ คนโสดจะตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่ง จงขอบคุณทุกอย่างที่คุณมี แล้วก็ ก้าวไปข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ แสวงหาความชัดเจน ขอบคุณอดีต ขอบคุณบทเรียน ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ค่ะ หลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ คนรักที่ดีๆค่ะ มองหาความชัดเจน คนที่เขาชัดเจน ความรักที่มั่นคงนะคะ จงร่าเริงค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ